พลังประชาชนถูกร้องเนี่ย นะมีพรรคไทยรักไทยถูกร้องกันเต็มเลย ประชาธิปัตย์เนี่ยชนะคดีนะ
ใช่ฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญเคยยกคำร้องให้ครั้งหนึ่งนะครับ สาเหตุก็มาจากเรื่องกระบวนการนี่แหละกกต.ทำผิดขั้นตอน
อืม
ทำผิดขั้นตอน
อืม
เห็นไหมฮะดังนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านเมื่อรับไปแล้วก็ต้องดูนะฮะตามกฎหมายเนี่ยกกต.คุณร้องมา คุณเป็นผู้ร้องมาแต่มติที่คุณบอกให้ก้าวไกลถูกยุบพรรคเนี่ยแล้วส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบเนี่ยมตินี้มันเกิดจากมันเป็นมติที่ไม่ชอบเพราะไม่ได้ทำตามระเบียบที่ตัวเองออกมาเอง และระเบียบฉบับนี้เป็นระเบียบที่มีสาระสำคัญกำหนดกระบวนการขั้นตอนอันเป็นสาระสำคัญนั่นก็คือการให้สิทธิ์แก่ผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกร้องได้มาชี้แจง นี่คุณไม่ให้เขาชี้แจงเลย อยู่ดีๆคุณส่งเลย
อืม
นะฮะอันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ผมมั่นใจว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหลายท่าน หรือที่ปรึกษากกต.นักกฎหมายมหาชนทั้งนั้นเนี่ย เรียนกฎหมายมหาชนมาเนี่ย ไม่เคยเรียนหลักนี้ได้ยังไง หลักการเรื่ององค์กรผู้ใช้อำนาจในการกระทำการออกคำสั่งต่างๆเนี่ย มันต้องเคารพกระบวนการขั้นตอน ที่กฎหมายกำหนด นะฮะ
แล้วมันจะไม่มี
ทีนี้ มันเป็นอย่างนี้คุณโบ๊ทผมก็ได้ฟังคุณปกรณ์มหรรณพแถลงเมื่อกี้
ครับ
เนี่ยวันเนี้ยผมอ่านจากเดอะสแตนดาร์ดเนี่ยคัดข่าวมาสิบสามมิถุนายนเนี่ย คุณปกรณ์มหรรณพบอกว่าอะไรครับ บอกว่า จะให้ทำยังไงอ่ะท่านพูดแบบนี้นะ ท่านบอกว่าพรปพรรคการเมือง มันมีมาตราเก้าสิบสองกับมาตราเก้าสิบสาม
ครับ
นะ มันมีมาตราเก้าสิบสองกับเก้าสิบสาม นะแล้วท่านก็บอกว่า กรณีที่กกต.ร้องตอนเนี้ย นะครับคือเก้าสิบสอง ไม่ใช่เก้าสิบสาม
อืม
แล้วท่านก็บอกว่าไอ้ระเบียบที่อ้างๆกันเนี่ยปีหกหกเนี่ยมันคือระเบียบที่เกี่ยวกับมาตราเก้าสิบสามไม่เกี่ยวกับมาตราเก้าสิบสอง
อืม
คนก็เลยงงเอ้าผมอธิบายง่ายๆนะ ถ้าทุกท่านมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรอยู่ในมือไปเปิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะมาตราเก้าสิบสองและเก้าสิบสาม เก้าสิบสองเขาพูดบอกว่าเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรค แล้วก็มีวงเล็บหนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ
อืม
ไอ้เก้าสิบสองเนี่ยเราเรียกว่าเป็นบทบัญญัติมาตราที่ว่าด้วยเหตุแห่งการยุบพรรค
อ่า
ก็คือพรรคพรรคจะถูกยุบได้ด้วยเหตุอะไรบ้างเก้าสิบสองบอกวงเล็บหนึ่งล้มล้างการปกครอง
อืม
นะครับวงเล็บสองกระทำการเป็นการปฏิปักษ์ต่อการปกครองวงเล็บสามกระทำฝ่าฝืนมาตรานั้นมาตรานี้วงเล็บสี่มีเหตุอื่นตามที่กฎหมายกำหนด
อ่า
นี่คือเหตุแห่งการยุบพรรคสี่วงเล็บในมาตราเก้าสิบสอง
ครับ
ดังนั้นบทบัญญัติในมาตราเก้าสิบสองเราเรียกว่าเหตุแห่งการยุบพรรค
อืม
ส่วนจะยุบยังไง มันอยู่ในเก้าสิบสาม
ขั้นตอนมันอยู่เก้าสิบสาม
อ่าอยู่เก้าสิบสามซึ่งเขาเขียนว่าเมื่อปรากฏต่อนายทะเบียนนายทะเบียนก็คือประธานกกต
ใกล้ๆเออ ครับ
ว่าพรรคทำว่าพรรคมีว่าพรรคใดกระทำการตามเหตุของเก้าสิบสอง ก็นายทะเบียนก็
เออ
ให้รวบรวมข้อเท็จจริง ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด
เออ
ไอ้หลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดคืออะไรครับคุณโบ๊ทท่านผู้ชมก็ไอ้ระเบียบปีหกหกไง
เออ
เก้าสิบสองคือเหตุแห่งการยุบ ส่วนพรรคจะถูกยุบได้ไงต้องดำต้องเป็นไปตามขั้นตอนเหล่านี้ให้เริ่มดูที่เก้าสิบสาม
อ่า
เก้าสิบสามก็บอกว่า ประธานกกตถ้าเห็นเรื่องปุ๊บเนี่ยนะไม่ว่าจะมีใครร้องมาหรือเห็นเองก็ตามเนี่ยคุณจะเริ่มขบวนการยุบพรรคได้ยังไงก็ให้ไปทำตามระเบียบที่ตัวเองออกมาระเบียบที่ตัวเองออกมาคืออะไรก็ไอ้ระเบียบปีหกหกไงที่บอกว่าให้ให้ให้เรียกพรรคพรรคที่จะถูกยุบมาชี้แจงด้วย ทีนี้คุณปกรณ์มหานพไปแถลงเนี่ยเมื่อสักครู่นี้บอกเฮ้ย ที่ก้าวไกลกำลังโดนเนี่ยมันไม่ใช่เก้าสิบสามมันเก้าสิบสองเพราะเก้าสิบสองคือมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าแล้วหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านั่นคือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ด
อ่า
ว่าเป็นการล้มล้าง มันไม่ใช่อันนี้ด้วยความเคารพนะไม่เคยพบปะเจอกันแต่นี่ด้วยความเคารพจะเล่าให้ฟังว่าอ่านกฎหมายเขาอ่านยังไง เก้าสิบสองคือเหตุแห่งการยุบพรรค เก้าสิบสามคือกระบวนการขั้นตอนการยุบพรรค
เออ
ดังนั้นพรรคไหนจะถูกยุบได้ต้องทำอะไรบ้างต้องมีเหตุอะไรนะพรรคนั้นไปทำอะไรมาเดี๋ยวถูกยุบ
เออ
ดูเก้าสิบสองมีสี่วงเล็บส่วนถ้ามีเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นมีการร้องกันมาอะไรต่างๆหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าปรากฏอะไรก็ตามแต่จะเริ่มต้นกระบวนการยุบอย่างไงเริ่มที่เก้าสิบสาม
อืม
และเก้าสิบสามบอกว่าเฮ้ยรายละเอียดให้กกตไปออกระเบียบกกตก็ไปออกระเบียบไงฮะระเบียบปีหกหก แล้วระเบียบปีหกก็บอกว่าให้เรียกพรรคการเมืองมาชี้แจงแล้วพรรคก้าวไกลเขาโดนกล่าวหาเขาไม่เคยได้รับโอกาสชี้แจง
เออ
แล้วนี่อยู่ดีๆก็ไปร้องเขาที่ศาลรัฐธรรมนูญ นี่ขั้นตอนสำคัญมากนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ากกตลืมได้ยังไงเรื่องเนี้ย
ไม่แล้วตัวเองก็เป็นคนออกเองด้วยว่าอาจารย์
คุณโบ๊ทลองคิดดูนะ อ่ะถูกต้องเพิ่งออกปีหกหกไง
<laughs> ใช่ไงผมก็งงว่าแล้วทำไมเขาไม่ทำตามระเบียบของเขาอ่ะ
ทีนี้เนี่ยอ่ะคุณประกรณ์ให้ให้สัมภาษณ์แถลงเมื่อสักครู่นะก็พูดบอกเอาไว้ไงฮะบอกว่าอะไรบอกว่า จะให้ทำยังไงก็มันมันชัดเจนขนาดนี้แล้วเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ด
เออ
ว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้าง อันนี้ก็ไม่ได้ครับอันนี้ด้วยความเคารพท่านประกรณ์มหานพซึ่งเป็นกกตและกกตท่านอื่นๆที่มีมติเจ็ดศูนย์ส่งกันไปเนี่ยนะ ไม่ได้ครับ คดีที่ก้าวไกลโดนสามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดนั่นคือคดีตามมาตราสี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ ก็คือใช้เสรีภาพเป็นการล้มล้างศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งห้ามการกระทำ ไม่ใช่เรื่องยุบพรรค
อืม
ถ้าคุณอยากยุบกกตคุณอยากยุบคุณอยากคุณอยากส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบเนี่ยคุณต้องมาทำตามเก้าสิบสอง เก้าสิบสามและระเบียบของคุณปีหกหก
อืม
คุณจะมาบอกว่าเฮ้ยศาลรัฐธรรมนูญบอกไปแล้วเมื่อสามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดเอ้า ถ้าคิดแบบนี้นะฮะกกตมีไว้ทำไมอ่ะ
เออ
ถูกไหมฮะก็ถ้าศาลรัฐธรรมนูญพูดอะไรปุ๊บอ้าวเฮ้ยแล้วระเบียบทำไงเนี่ยระเบียบที่คุณออกมาทำไง รถมันวิ่งคนละเลน คุณโบ๊ทไอ้มาตราสี่สิบเก้าที่ทนายของพุทธอิสระไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าศาลตัดสินมาแล้วสามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดนะ นั่นเลนหนึ่งมันจบเลนไปแล้ว
อืมซึ่งหยุดการกระทำ
นี่เลนอ่าหยุดการกระทำเลนใหม่มันกำลังวิ่งโดยกกต
อืม
เลนใหม่มันบอกว่ากกตต้องทำตามเก้าสอง เก้าสามและระเบียบปีหก
อืม
แล้วคุณจะไปพัดเข้าทางลัดได้ไงมันคนละเลน
อืม ใช่
คือสรุปผมเห็นอย่างนี้นะคุณโบ๊ทเราก็นั่งนึกเอ๊ะแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ไง ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ อ๋ออีกนิดนึงคุณประกรณ์หมอนกก็บอกว่า เนี่ยผมอ่านจากข่าวเนี่ย ก็บอกไอ้รอบนี้มันก็คล้ายๆเหมือนที่ไทยรักษาชาติโดนไง
อ่าแต่
ตอนปีหกสอง
แต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้มีระเบียบออกมา
เอ้า มันไม่มีระเบียบถูกต้อง
<laughs>
ตอนนั้นมันไม่มีระเบียบเหมือนปีหกหกครับ
ระเบียบจากกกตเอง เออ
ถูกไหมฮะ
เออ
ผมก็เลยเอ๊ะทำไมเออหรือว่ารีบทำไมต้องรีบขนาดนั้น ใจเย็นๆนะ
ไม่ต้องรีบขนาด
คือถ้าอยากยุบพรรคก้าวไกลใจเย็นๆกว่านี้ก็ได้ไม่ต้องรีบทีนี้พอรีบเนี่ยอ้าว
เออ ผิด
เองก็ไม่ได้ไม่ไม่ทำตาม
มันก็เลยกลายเป็นผิดกระบวนการนะเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์แบบเนี้ย
ครับและและกระบวนการขั้นตอนสำคัญด้วย
เออ คิดเห็นกันยังไงบ้างฮะ
แล้วระเบียบนี้ยิ่งไปกว่านั้นคุณโบ๊ทเป็นระเบียบที่ตัวเองออกมาเองด้วย
ใช่พีคตรงนี้ เขาไม่คุยกันเหรออาจารย์หรือคนออกระเบียบเขาออกไปแล้วหรือยังไง
ก็ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นคนลง
ชุดคือทุกคนทุกคนที่ชุดที่ออกเนี่ยอาจารย์มันคือชุดนี้ปัจจุบันนี้ปะ
คือระเบียบทุกอันต้องผ่านมติกกต แล้วชุดนี้สิชุดนี้สิเพราะเพิ่งออกเมื่อกุมภาหกหกนะ
กุมภาหกหกก็คือเป็นคนหน้าเดิมทั้งนั้นเลยเป็นแก๊งเดิมทั้งนั้นเลย
อ่าแล้วลงนามโดยประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งอิทธิพรบุญประคอง
แต่ไม่ทำตามออกเองไม่ทำตามเอง
อ่า
เออ
ทีนี้เรื่องนี้มันน่าสนใจคุณบอสมันมีประเด็น
ฮะ
และมันเป็นประเด็นสาระสำคัญ ทำไมผมถึงยิ่งมั่นใจว่าสาระสำคัญเพราะอะไรศาลรัฐธรรมนูญท่านสั่งเลยให้กกตชี้แจงประเด็นนี้เพิ่ม
อ่า ก็คือก็คือ
นะ และแล้วหัวหน้าพรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ก็ส่งพยานเพิ่มไปอีกว่าคุณอิทธิพรบุญประคองให้สัมภาษณ์เองเลยว่า
โดนสั่งมาเลย
ไม่ได้ทำตามระเบียบ
เออ
ใช่ไหม
เอาแล้วไง
ผมว่าเรื่องนี้เรื่องเรื่องเรื่องนี่ไม่ต้องไปนั่งคิดเลยหนึ่งหนึ่งสองล้มล้างไม่ล้มล้างเนี่ย
เออ
เรื่องนี้แหละ
เออ